ตัวล็อกนาฬิกาตอบโจทย์คนเบื่อตะขอแข็งไม่มีไม่ไว้แมวค่ะ ไม่ว่าจะใส่เหล็กขนาด สอง หรือ สี่ ก็เปลี่ยนได้ค่ะ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลย ทั้งเวอร์ชั่นไก่ชนและไก่แจ้ใส่แล้วดูดีขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ มีทั้งแบบเงินและลงยา เลือกทำสีตามใจชอบ จะเป็นแบบเรียบแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะใส่รุ่นไหนก็ลงตัวกับตัวล็อกไก่มงคลทางร้านบริการตัดข้อให้ฟรีด้วยนะ มาที่หน้าร้านวัดข้อ ตัดต่อเปลี่ยนให้ฟรี ใส่ง่ายๆ ชีวิตสบายกว่าเยอะ รอไม่นานค่ะ ใครๆก็มาเปลี่ยนกันถ้าเบื่อกับตะขอแข็งๆแบบนี้ลองมาใช้ตัวล็อกนาฬิกาไก่มงคลจะดีกว่าไหม ที่ในการปรับแต่งก็ง่ายมากๆสำหรับใครที่ใส่ไปในอนาคต หลวมก็สามารถปรับเองได้ด้วยนะลูกศิษย์หลวงพ่อรวยตัวจริงสำนักไหนถ้าอยากจะใส่ง่ายๆ ก็ลองมาใช้บริการแบบนี้ดูค่ะ ที่สำคัญใส่เองก็ได้ด้วยนะจ๊ะกรอบก็ง่าย ส่งให้ฟรีค่ะ มีให้เลือกใส่ตั้งแต่ขนาด สอง บาท สาม บาท และ สี่ บาทจ้า หรือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนตัวล็อกเป็นแบบตัวเรียบ ก็สามารถตัดต่อเปลี่ยนกับสายเลนได้เหมือนกันนะ ซึ่งคุณสามารถเลเซอร์คำมงคลที่คุณชื่นชอบใส่ลงไปในตัวล็อกได้อย่างสบายๆเลย อยากสวยให้สุดลองเปลี่ยนตัวล็อกแบบนี้ดูนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทองรักสิริคลองหลวงหน้าตลาดสดไอยรา ระวังของปลอมนะ ของแท้ทำจากเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชุดทองคำขาวให้ด้วยจ้า แบบเงินและลงยา สีได้ตามใจชอบส่งมาทำทางไปรษณีย์ก็ได้นะลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาเราผ่านช่องทาง ไลน์และ Facebook ไม่อยากเอาต้องจัดตัวนี้เลยจ้า มาได้เลยนะคะ ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงอยู่ปทุมธานีนะ